ยอดเลยตอนนี้ก็พากันเลาะเก็บกระปูเนาะนี่นี่นี่ยังไต่อยู่นี่นี่นี่น่ยังหลายอยู่ด้วยนี่เด้อมันดีมันดีมันดีเจ๊กระปูบ้านใดห้องว่างว่างกูไหนกันไอ้ขปเอาเอาขาไก่ตล้กับกระปูนั้น ใกล้ไปตึกเขาได้ไปตึกมแม่นะตึกเาเดินแถววัดอะไรมองอะไรมองมุอนเหรอหัวใจมุม

แนปป่นและเข้าก็ได้ลมแงแขงนอ่อน่อนมีพัภากันยังไปเก็บกระปูลมแห้งหลายนี้

มันแข่งไแ่เอาไปจืดพวก่แข่งนสนไมแข่งจุก่อจุกเล่นพอดจิงวนเดอเออเอาไปเอาไปตึกระดระดับนเป็นเองไเั่วมา้หอเหโ้โหโอ้โนโอ้อโอ้โอีห้อ ยังก oh no, ันเนาะปู่จ้าป right oh. ุณนะปูนะปูนะปูณณาบ้านเทาเนี่ยเจ้าเบนยังไป็นตึกป่านะสุดแซนโคตรจะเป็นนแกมแก้วไม่วไ่มาลนี่้ยสมคนุเลอ้เดี๋ยวนี้คกันมวนมาเด้อมาเด้อเก็บกัะปูแล้วก็เนเด้อนี่นะสามสามนดอใก้น้องกบรู ต่อไนาจะรูปตหนึ่มุกกระชากันที้ก็ถูกันธนาเราจะไปตดเต๊ะค่นธาไปจะไปตีแป้งทอดเป็นวันนี้หลายวิดีอเลย้าเก็บอาเเอาเอาถามสบายดีแน่สบายดีแน่ จะไปรควันผ้าก <laughs> ันบอลตอนนี้กันเด้อได้กระปูหลแล้วสิพ้ากันไปทอดซุปแป้งทอดแล้ววันนี้นะก็แก้มอร่อยอร่อยเลยเน่ได้หลายแล้วโอ้พเดียวนึ่งได้หานหลายเใส่ใส่ใส่ ยังเง้อยู่อ่ะนโอเคเอดีแหละ